โอ้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official นะคะ วันนี้นะคะ เราก็เจอพ่อค้านะคะ
วันนี้นะสำหรับทีมงาน
นี่นะคะ
ศิลปินนักแสดงนะแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ ยายเว่อร์นะคะ เปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ
เราจะมีรางวัลมาลัยออนไลน์คุณแม่ฝากมาจากประเทศเกาเหลานะฮะ
ตอนนี้ เกาเหลา
เราจะแจกกันคนละที่ห้าสิบบาทแต่มันยังไม่ได้โอนนะครับ แต่ประกาศบอกไว้สำหรับทีมงานนักแสดงทุกทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจไว้นะ เขายังไม่โอนนะ
ขายอะไรนะคะ
กระบอกฮะ
ขายอะไรนะคะ
ให้เขาแช่งแมงผู้
โอ้ย
โอ่งเลยจ้าโอ่งกรอบๆเลยจ้าโอ่งกรอบๆ
เออ เปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ ขายโอ่งแทนแล้วนะคะ
โอ่งกรอบๆเลยจ้าโอ่งกรอบๆโอ่งกรอบ
โอ่งอีหยังกรอบ
โอ้ยหัวหางทั้งเล็บปะเนี่ย
ๆนะ
ตายสมัปีปะเนี่ย
น้ำตาเปียแตงโมค่ะแตงโมแตงโมแตงโม
เวลาป้าบอกว่ากินได้แต่แตงโมครับ
แตงโมลูกโตๆรสหวาน
แตงโมครับป้าแม่ป้าแม่
รับประทานอิ่มอกอิ่มใจแตงโมจินตลามาบาย
ขายลอตเตอรี่มั้ย
แตงโมจินตลาฮะ
ขายลอตเตอรี่มั้ย
ลอลี่ใจลอลี่
ๆเปลี่ยนอาชีพอีกแล้ว
ว่าแบบวันละพก
อ่าลอลี่จ้าลอลี่ เออ
รอต
เออสองมือเคยอุ้มมาก้าแล้วหายแล้วหนักกับอุ้มแผ่นตามเคย
ลอตเตอรี่
อุ้มแผ่นก็ขายลอตเตอรี่เคยเมื่อได้ขายบ่ดีก็ขายเจ็ดสีตามเคย
โอ้ โอ้โห
สามบางไร
โอ้สวัสดี
อ่าแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะนี่โอ้โหเห็นแต่ไฟเลย
สวัสดีครับน้องมากินข้าวมากินข้าว
ว้าว
สำหรับทีมงานประดับนะทีมงานประดับของเราก็
โอ้ยน่ากินจังเลย
ประดับต่อไปนะประดับเสร็จ
โอ้ย
ก็แสดงว่าเสร็จนะฮะ
แม่เอาบวงปลาแดกไหม
อืมไม่กลัวนะคะ
สำหรับบักเปียกนะฮะบักเปียก อาบน้ำด้วยนะบักเปียกนะ ไม่ใช่จะทำตัวขึ้นเลื่อนหมาอยู่ไม่ได้นะ ทำตัวให้มันสะอาดหน่อยมึงน่ะไอ้เปียกไอ้ห่าเย็ด
เอ้ย นี่นะคะบรรยากาศ สวัสดีค่ะไปไหนคะ
ไป อันแรกพ่อ
อืม บรรยากาศนะคะ ศิลปินกำลังทานข้าวกันนะคะ อืม
กินอะไร มันหันมาก่อนมันรูดผม
โอ้ย
สำหรับพนักงานขนพ็อปนะครับ ไปขนไก่ป๊อปออกจากทางรถด้วย ต้องขนไก่ป๊อปออกจากทางรถเพราะว่าเขาจะลดฉากเข้า สำหรับ ท่านไหนที่ ขนพ็อปนะครับ ให้ไปขนเอาป๊อปไก่ป๊อปโอ้ เข้ามาด้วย แดนเซอร์ของเราวันนี้สถานที่ดีมาก อ่าดูดวงนะจะดูดวง
ดูดูเปลี่ยนอาชีพอีกแล้ว
ท่านไหนที่ดวงไม่ได้เกิดวันพฤหัสราหูอมจันทร์ ถ้าราหูอมจันทร์ก็แสดงว่าไม่ดีก็บอกราหูไปอมพรเอา
ไม่โดม ร้านนี้เหรอที่แม่จะจับ
โอ้
ร้านที่ว่า
โอ้ไฟมาแล้ว
ตอนนี้ สตาร์ทเครื่องปั่นไฟเป็นที่เรียบร้อย
อู้
หมอดูเขาบอกว่าจะสว่าง สว่างทันที
ใช่ไหมร้านเครื่องเครื่องเพชร ใช่ไหม
ห้าตัวห้าร้อยสั่งเครื่องเพชรสามหมื่นดอก
ว่า
ไม่จำเป็นต้องสั่งหรอก
เครื่องประตูโค้ง
ใส่ประตูของประตูของอะไร
โดยนักเรียน
ขนาดตลกซุปตาคณะใหญ่ๆเขายังไม่ใส่เหมือนมึงเลยยีสาม
ถ้ามันเป็นตลกต้องต่อย
มึงจะลงทุนอะไรมากมาย ใส่ชุดพระราชทานเหมือนกูเนี่ย
ให้มันให้มันคุ้มค่าแรง
ถ้ากูอยากใส่ชุดครูกูก็เดินไปที่โรงเรียน ไปขอชุดเก่าผอ
โอ้โหโอ้
วันนี้ก็สำหรับคนแก่ของเราก็กินข้าวอิ่มแล้ว
มา
ไม่รู้ว่ามีอะไรที่เคี้ยวได้หรือเปล่า
ชมรมผู้สูงอายุ
ก็แปลกใจอยู่นะ สำหรับเต็นท์หมอลำนี่จะกลายเป็นชมรมผู้สูงอายุก่อนแล้ว รู้สึกว่าเหมือนจะมา พบปะสังสรรค์ร้องเพลงกัน อีสามมันบอกให้พูด ไม่เกี่ยวกับฉัน กูบอกแล้ว
พี่สาว พี่สาวบอก
มึงหาแต่ตีนให้กู
ฉันอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
พูดถึงว่าอีว่าตื่นเต้น
มึงต้องให้เกียรติเขาด้วยเขาเป็นพ่อเป็นแม่อีสาม มึงจะมาบอกกูพูดว่าชมรมผู้สูงอายุได้ไง
แฟนมาสั่น
โอ้ยมาได้ไอติมมาเนี่ย
ห้าห้าหกอาชีพแล้ว
เดี๋ยวเราไปขายกะทิแล้วแล้ว ไปขายกะทิไส้เขาแล้ว
กะทิแท้กะทิแท้ตารอยไทยตารอยไทย
โอ้ย
กะทิแท้ตารอยไทยอร่อยไทยทั่วโลกต้องกะทิรอยไทย อร่อย ที่อร่อยดี กะทิแท้ตาย
ให้มาหาว่า
กินทันที
โอ้โห ไม่ขายอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูสถานการณ์หน้างานตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าเวทีนะคะว่าคนมาหรือยังนะคะ โอ้เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ นี่วันนี้มีประตูด้วย ประตู
ยิ้มยิ้มก็ไว้เนาะ
โอ้โห ประตูใส
ไม่เจอเขาจ้ะ
ฮะ
นี่เอาไป
ประตู
ครับผม
ประตูสู่โลกของเธอ
อืม
โอ้โห ขาหักพอดี นี่นะคะ การเวทีสำหรับคนดูกับทีมงานของเรานะคะ งานฟรีนะคะวันนี้นะคะ สถานที่กว้างขวางมากค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันเยอะนะคะ วันนี้นะคะก็เล่นอยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ